สำหรับวันนี้นะครับมันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาตี enchant บิเซนโตอาวุธของหนวดขาวหนึ่งในสี่จักรพรรดิแห่งท้องทะเลนะครับต้องพูดว่าอดีตนะนี่แล้ววันนี้ผมแต่งตัวเป็นหนวดขาวมาเลยครับนี่อาวุธคือบิเซนโตนะครับนี่มันเป็นเงาหอกหรืออะไรสักเออเออสักอย่างนึงแหละ <laughs> ถามว่ามันเท่ไหมมันก็ไม่เท่เท่าไหร่หรอกครับแต่ผมก็อยากจะให้มันติด enchant ไว้นะฮะและอาวุธของหนวดขาวเนี่ย enchant เนี่ยต้องเป็นสายฟ้าครับต้องเป็นสายฟ้าถึงจะดูเท่นะฮะมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาสุ่มผลก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราสุ่มผลได้ผลหลักล้านเนี่ยยังไงวันนี้เราก็ตี enchant ติดแน่นอนครับสุ่ม เออ ท่านผู้ชมครับผมว่าตอนนี้ลางเริ่มจะไม่ดีแล้วฮะถ้าเกิดว่าเราตัวหนวดขาวเนี่ยไปสุ่มนะฮะ enchant เนี่ยอาจจะไม่ติดก็ได้ครับเดี๋ยวเราต้องให้ตัวละครอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งกำลังดังในช่วงนี้เลยนะฮะมาสุ่ม enchant ให้กับหนวดขาวดีกว่าครับผมเชื่อว่าน้องเขาเนี่ยน่าจะช่วยหนวดขาวให้ตี enchant ติดได้นะครับและเขาคนนั้นคือใคร มารับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหมูเด้ง และวันนี้หนูจะมาตีอาวุธให้พ่อหนวดขาว ใช่ใช่หนูเป็นลูกพ่อหนวดขาวเอง
เอาละครับแล้ววันนี้นะฮะเราจะมาให้น้องหมูเด้งนะฮะสุ่ม enchant บิเซนโตนะฮะให้กับหนวดขาวครับและดูซิว่าบิเซนโตนะฮะจะตี enchant ติดหรือเปล่ามาดูกันไปเลยลูกหมูเด้งตัวละครหนูเนี่ยโชคดีอยู่แล้ว สุ่ม enchant ติดแน่นอนครับ มาพร้อมแล้วหนาพร้อมแล้วหนา enchant พลังดาบนะฮะบิเซนโตครับตอนนี้เนี่ยเรามีคัมภีร์ enchant นะฮะสะสมมาได้หกอันแล้วมาลองสุ่มดูซิว่าเราจะตีติดหรือเปล่าขอให้ความโชคดีนะฮะอยู่กับหมูเด้งครับครั้งแรกครับมาดูกัน ยืนยัน เล่มแรกมาดูกันครับว่าจะติดไหม สองมา สามมา หนึ่งมาเออลางดีละ มา โอ้โหครั้งเดียวติดเลยติดไฟด้วยโอ้โหหมูเด้งลูกเอ้ย หมูเด้งแม่งดวงดีชิบหายเลย <laughs> แต่จริงๆเนี่ยอยากให้ติดสายฟ้าท่านผู้ชมครับแต่ติดไฟก็โอเคฮะโอ้โหหมูเด้งโคตรดวงดี โอเคบิเซนโตติดไฟครับโอ้โหครั้งเดียวติดเลยแล้วเหลืออยู่ห้าอันนะทำไงดีอะมีอะไรบ้างที่เรายังตีไม่ติดนะ โห ตีอะไรอีกดีนะ งั้นต่อไปนะฮะเอาเป็นสามง่ามนี้ก็แล้วกันครับนี่สามง่ามโพไซดอนนะครับผม <laughs> มาดูซิว่าหมูเด้งจะโชคดีอีกไหมนะครับมาดูการ enchant พลังดาบโอเคมาดูกันนะว่าหมูเด้งจะยังโชคดีอยู่หรือเปล่านะครับไป หนึ่งมา หนึ่งมา สองมา สองมา สามมา โอ้ไม่ติดไว้ ไม่จริงหรอกนะดวงหมูเด้งน่าจะยังไม่หมดนะครับมา enchant ไม่หมดหรอกยังได้อีกอยู่แล้วไปกันต่อครับ หนึ่งมาสามมา โอ้โหไม่ติดครับเอาไหมเฮ้ยเริ่มฝืดแล้ววะเริ่มฝืดแล้ววะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เอาอีก เฮ้ยจริงปะเนี่ย ครั้งสุดท้าย โอ้โหไม่ติดครับท่านผู้ชมครับ
หมูเด้งตีให้พ่อหนวดขาวติดแค่อันเดียวเองเหรอลูก
ผมเหลือ Robux เปล่าวะแล้วผมแม่งดื้อด้วยดิผมดื้อด้วยท่านผู้ชมครับผมเหลือ Robux พอซื้อเปล่าวะซื้อซื้อได้อีกอันนึงนะฮะเอาไงจะเสี่ยงไหมจะเสี่ยงไหมห้าร้อย Robux ซื้อได้แค่อันเดียวนะครับเสี่ยงไหมถ้าเสี่ยงโอเคท่านผู้ชมบอกว่าลองดูอ่ะลองดูก็ลองดูครับมาลองดูอันสุดท้ายไป สองมา สองมา หนึ่งมา หนึ่งมา หนึ่งไอ้สามมา โอ้โหไม่ติดครับ โธ่ หมูแดงหนูหมดดวงแล้วเหรอลูกดวงหนูหมดแล้วเหรอโอ้โหตีอันแรกติดนะฮะไม่น่าเอามาตีต่อเลยน่าจะเก็บไว้ตีวันหลังนะครับผมเสียดายจังเลยอ่ะ <laughs> อันแรกก็ติดไปแล้วไม่น่าตีต่อเลยใช่ไหมเออคนดูคงจะแบบโอ้โหเสียดายว่ะพี่อะไรอย่างงี้นะฮะไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเราก็ตีติดนะครับ
เอาละได้เวลาเอาอาวุธไปคืนพ่อหนวดขาวแล้วไปหาพ่อหนวดขาวดีกว่า
เอาล่ะและตอนนี้นะฮะฉันก็ได้มาแล้วครับอาวุธบิเซนโตนะฮะติด enchant นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้มันติดสายฟ้าซะมากกว่านะแต่ติดไฟก็เท่ครับอืม สงสัยต้องเอามาลองของหน่อยแล้วมั้งไอ้ผลเกิดพอดีเลยด้านหน้าเลย หวังว่าจะไม่มีโปรวะไปเก็บก่อนเรานะครับและผลอะไรเกิดเอ่ยโลกหนึ่งมันจะมีผลดีเกิดล่ะ คงจะเป็นผลกากๆโอ้ ว้าวว้าวผลสายฟ้า โอ้ผลสายฟ้าเกิดเก็บได้ปะเนี่ย เก็บ อุ้ยเก็บได้ว่ะโอ้โหโคตรดวงดีครับท่านผู้ชมครับดวงดีมาก เอาล่ะท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะฮะหลังจากที่สุ่ม Enchant ติดนะฮะขอกลับมาโปรโมท map ตัวเองหน่อยก็แล้วกันครับสำหรับ map Earth T map นี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาส่องผู้เล่นกันหน่อยดีกว่าว่าผู้เล่นเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่นะครับช่วงนี้เนี่ยมีคนขึ้นถึงชั้นหกชั้นเจ็ดบ่อยมากเลยนะหลังจากที่มี save นะฮะรู้สึกว่ามันจะง่ายมากสำหรับเขาเลยนะครับคือตายแล้วก็มาเริ่มใหม่ที่ชั้นหกได้ไงชั้นหกตอนนี้ผมว่าหลายคนน่าจะศึกษาแล้วก็รู้วิธีการผ่านได้ง่ายแล้วแหละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูน้องสาวคนนี้ครับดูซิว่าเขาจะผ่านถึงชั้นไหนนะครับ โอ้ชั้นเจ็ดจะรอดไหมเนี่ย เฮิบ เฮิบ ไปเลย ไปเลย ไป ข้างหน้าไม่มีกับดักเออไปเลย เฮ้ยเฮ้ย มีกับดักนี่หว่า เอาล่ะมุ่งหน้าสู่ชั้นแปดครับต้องยอมรับเลยว่าเธอคนนี้เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเออมาได้ขนาดเนี้ย เอาล่ะชั้นแปดเธอจะไปยังไง จริงๆแล้วชั้นแปดเนี่ยไม่ต้องมาทางนี้นะมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ สงสัยน้องเขาน่าจะไม่รู้นะฮะฝั่งนี้ผ่านได้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ โอ้ไม่นะ โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะฝากด้วยนะฮะ map Earth ทรีครับใครอยากเล่นนะฮะชื่อ map อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะฮะกด search ยังไงก็เจอแน่นอนครับวันนี้คนเล่นเยอะเหมือนกันนะร้อยกว่าคนเลยนะฮะต่อวันนะฮะก็ใครอยากมาพิชิตนะฮะเขาวงกตต้นถั่วของผมนะฮะก็มากันได้นะมาเป็นคู่รักก็ดีนะจะได้ถ่ายคลิปด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ชอบครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ